ร้องเพลงมาฟังหน่อย
รอผมก่อนรอผมก่อน
รอผม
แน็กด่วนเลยด่วนเลย
รอผมก่อนนิดนึง
ตำรวจอยู่ข้างบนสองคนครับโถมขึ้นไปเลยครับ
เอ่อคุณพันคุณพัน
อืมว่า
คุณพันคุณพันเลือกเลือกที่จะไปคนสุดท้ายนะคอยฟังดูก่อนนะเดี๋ยวเผื่ออะไรเราเผื่อ
รอ
ถ้าเราลงไปช่วยเออเดี๋ยวก่อนรออยู่แล้วรออยู่แล้ว
จะไม่ยกเลิก
อะไรนะ
รู้แล้วว่ารออยู่แต่
ขออีกทีดิผู้ใหญ่
จะบอกคุณพันว่าคุณพันลงมาคนสุดท้ายคอยเช็คก่อนว่าถ้าตำรวจบอกว่าหมดแล้วอ่ะคุณพันไม่ต้องลงไป
เฮ้ยขับอยู่นั่นแหละเฮ้ยโตยังเฮ้ย
เอ้ยโตยังเฮ้ย
ยังไม่โตเฮ้ยยังไม่โตเฮ้ย
โตเฮ้ย
ถ้าโตคงไม่เล่นละเกมแล้วเฮ้ย
ฮ่า
ฮ่าฮ่าลาจับเป้า
อะไรอะไรจะเป้าอะไรอะไรอะไรจะเป้าอะไร
พี่พูดจะวิ่งทะลุไป
คนนี้ใช่ปัสเสกปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ชื่อป๋าเสกครับ
ถามปัสเสกให้หน่อยดิว่าวันนี้ปัสเสกลงคลิปป้าโห เอฟ ซี เขาอยู่อ่ะ
ไม่ลงครับไม่ลงฮะ
ไม่ลง
โอเคครับดีแล้วผมจะได้ไปกดอะไร
ครับผมเต็มที่ฮะ
เฮ้ย
อะไรฮะยิงอะไรก็ไม่รู้หรอ
ลง
เฮ้ยบุลลี่
เราลงเราลงบันไดไปอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ฝั่งขวาจะเยอะกว่าฝั่งซ้าย
เห็นคน
แค่ตัวเดียว
ไม่ไม่ดูแค่ stream ผมก็รู้แล้วว่าฝั่งไหนอะเยอะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยไอเนี่ยสามตัวเนี่ย taser รออยู่เนี่ย
taser
เออเดี๋ยว
เฉียงเฉียงไปทางขวาสี่ตัว
เออเห็นป่ะ <laughs> ไอเนี่ยถ้าสมมุติว่าเหมือนเนี่ยแผนสุดท้ายเรานะถ้าสมถ้าสมมติว่าเราจะลงมาน่ะ
ลงรถบังคับชนมันได้ป่ะ
ไม่ได้
พี่พี่พี่
คนแรก
พี่เสก
คนแรกทำใจเลยครับคนแรกคนแรกวิ่งวิ่งวิ่งไงเลยนะเพราะว่าเพราะว่ามันจะยิง taser เขาคนแรกแน่ๆคนที่สองลงเลือกยิงคน taser ก่อนเลยนะ
พี่เสกพี่พี่ขับรถไปตรงมุมขวาพี่ขับรถไปตรงมุมขวา
ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เลี้ยวเลี้ยวขวาไปพี่แล้วคือมันจะดูแค่บันได
เฮ้ยปลาอยู่นั่นแหละเฮ้ยปลาอยู่นั่นแหละเฮ้ย
เฮ้ยของเหลือเฮ้ย
เนี่ย
เตรียมลงรถอยู่ตรงนี้
ของมันเหลือเฮ้ย
พอมันไปดู
ตีของเหลือนี่
ของเหลือปลา
ไม่ไม่คือถ้าผมลงตรงนี้ใช่ป่ะไอ taser มันจะไม่โดนยิงไงคือผมยิงไอ taser ก่อนอะถ้ายิงไอ taser ได้ปุ๊บเราลงได้เลย
ไม่เสกมึงอย่าเสกอย่าลืมเวลาลงรถมันช้า
ใช่
พอเขาลงพอทุกคนลงมาเสกค่อยลงจากรถแล้วยิงคนข้างนี้ไม่ต้องไปยิง
ใช่ไม่ต้องยิง taser
taser เดี๋ยวให้มันจัดการ
มันมีจังหวะ reload อยู่พี่
ได้ได้
มี reload อยู่ต้องห่วง
ได้ได้แล้วประเด็น
ตอนเนี้ยเท taser
หลุดได้
taser มันยิงเสกไม่ได้เพราะว่าเสกจะโดนบัง
เสียงหลุดนั่นน่ะ
เนี่ยมัน
พี่พี่อยู่แค่สุดมุมเนี่ยเชื่อผมดิพี่อยู่แค่สุดมุมแล้วรอพวกผมวิ่งลงมาแล้วพี่ค่อยลงเลือกยิงคนไหนคนหนึ่งเฮ้ยพี่ยิงข้างขวาโต๊ะก็ได้หรือยิงไอตัวอันนี้นี่ก็ได้หัวไก่เนี่ย
ได้ได้
ไอ taser เมื่อยมือแล้วน่ะ
เอา
taser เมื่อยมือ
แม่งโล่งแม่งครบหมดเลยไม่มี bug เลย
ไอ้แม็ก
นี่เรียกยิงได้เลยเนี่ย
หมดแน็กหมดแน็กรีบๆเลยรีบๆเลยยังไม่เข้าเซิร์ฟมาเลย
เข้ามาเดี๋ยวผมเข้ามายืนให้ครับแต่น่าจะไปไม่ทันอ่ะแต่แต่เข้าไปยืนให้เพื่อคดีต่อถ้าเกิดแพ้
ได้ได้ด่วนเลยด่วนเลยเข้ามายัง
เนี่ยกำลังเข้ากำลังเข้า
เขาบอกเขาบอกเขานับในแค่วงแดงไม่ใช่เหรอ
อะไร
เขาบอกว่าเขานับในแค่วงแดงไม่ใช่เหรอถ้าตำรวจตายหมดอะในวงแดงอะ
ไม่คือตายหมดก็ตายเพราะวงแดงไงแต่คือนอกก็คือไม่ยอมรับไม่ยอมไม่เนี่ยนะ
อ่า
ไม่ยอมคดีไงวันนี้อยู่ในเซิร์ฟไง
ตำรวจมัน
คือผมเห็นนะ
คดีได้ด้วย
โอเคมาได้ได้อ่ะโอเคเข้ามาเซิร์ฟมาด่วนเลย ตอน
อะไร
กำลังเข้ากำลังเข้า
ก็เราไม่ได้ new life อยู่แล้วนี่
อย่าทำ
การตัวประกันลักพา
ดีได้เราไม่ได้ new life อ่ะ
อย่าทำเหมือนครั้งที่แล้ว
การจับการ
อย่าไปอ้อ
เมื่อวานสิ่งที่เกิดขึ้นคือลงไปสามลงไปทีละสามลงไปก็ให้ให้มันยิง เราต้องลงไปหมดเลยเมื่อวานมันเหลือตัวเดียวเราลงไปทีละสามที่เหลือไม่ลง
ขับเกินความเร็ว
ลงไปหมดเลย
เอาไหม
ลงไป
พร้อมยังพร้อมยัง
แต่แต่อย่าแต่อย่าไปอยู่ตรงบันไดอ่ะพี่
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
ผู้เล่นมี
แป๊บนึงกำลังเข้า
หน้ากากดำน้ำผมไม่มีอ่ะผมมีใส่หน้ากากดำน้ำในรถด้วยไหม
มามา
ผู้ใหญ่จะวิ่งไปกับผมไหม
ใส่ได้ใส่ได้
หน้ากากผมมีใครเอา
ไม่ไม่หน้ากากดำน้ำผมใส่ได้ไหมมันหมดแล้วอ่ะในรถอ่ะผมใส่ในรถได้ไหมรถบังคับอ่ะ
ใส่ได้
มันจะไม่บั๊กใช่ปะ
แค่แค่ไม่กด F ออกแค่นั้นแหละ
อะไรนะ
แค่ไม่กดโดนตัว F ก็พอ ไม่ก็ล็อกรถไว้
เดี๋ยวจะมีใครวิ่งทะลุไปกับผมไหมครับ
ผมล็อกไว้ละ
มาก่อนเลย
กลางโล่ทั้งหมดเลยแล้วก็วิ่งวิ่งไปเลยอ่ะเข้าใจ
ผมจะเป็นคนวิ่งตรงไป
เลย
สุดไปหาที่
กลางโล่ลงเหรอมันไม่ยิงขาล้มเหรอ taser อ่ะคนแรกอะโดนแน่นอน taser
พร้อมลุยเลย
นึกภาพปะ
ผมเข้ามาแล้ว
ไม่ไม่
คนหลังคนหลังกระโดด
มันยิงพลาดอะ ยิงพลาดก็ดีไป
ไอ้ taser อ่ะคือเอาแค่ถ้าถือโล่วิ่งลงมาใช่ปะไอ้ taser อ่ะหนึ่งอ่ะคนแรกที่ลงมาโดน taser ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่โล่อะถ้าโดน taser แล้วมันจะ bug ไม่ใช่หรอพี่มันก็ต้อง bug
มันจะ bug เว้ย
ไม่มีคนหนึ่งอ่ะวิ่งไปไม่ถึงโล่
ไม่กลางก็โดน taser เข้าใจป่ะสิ
ใช่
ไม่กลางก็โดน taser
ไม่ bug ไงพี่
อ่ะได้
ไม่งั้นงั้นก็ไม่ต้องถือโล่ไม่ต้องถือโล่ลงมา
งั้นก็ถือเลย
วิ่งกระโดดเลยวิ่งวิ่งกระโดดไปเลยคนแรกล้มคนหลังคนที่สองคนที่สามวิ่งกระโดดข้ามไปเลย
ว่าคิดไปอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ถลออาสุนะถลอ
คนแรกไม่กลางก็โดน คนแรกไม่กลางเผลอโดนปืนเขาก่อนจะโดน taser อีก
อ่ะโอเคได้
ถลอนะอยากเป็นตำรวจ
ไปเผื่อเผื่อว่า taser
มาพร้อมยัง มา
ลุยเลยลุยเลยผมเข้ามาแล้ว
ถือโล่วิ่งลงมาก็ได้แบบอย่าไปออนะใครใครจะล้มใครอะไรไม่ต้องสนใจอย่าไปออลงบวกเลย
อย่าออนะ
ผู้ใหญ่
เข้าเข้าเลย
ผู้ใหญ่ แล้วสรุปแล้วสรุปให้ผมยังไงให้ผมลงด้วยได้ไหม
เออลงไปเลยเดี๋ยวลงไปเลย
เดี๋ยวมันมันจะมีดราม่าเดี๋ยวให้ผมไปที่หลังสุด
อืม
อะไรนะเอาไงนะ
ไม่ไม่ผู้ใหญ่มันมีดราม่าเว้ยคือมันมันบอกหลังก่อนขุนพันตายไปตั้งนานแล้วเขาก็ต้องกดจีได้ถ้าเขากดไปแล้วไงแล้วหมอบอดเพิ่งมาชุบไงมันจะร้องทำไมอ่ะมันเพิ่งมาบอกเว้ยจี้จี้กดจีแต่แต่ขุนพันอ่ะตายไปนานแล้ว เออขุนพันตายตั้งแต่ผมลงมาครั้งแรกเลยแล้วดูเวลาที่มันพูดดิมันเกินไหมล่ะมันเกินสองนาทีแล้วไหมล่ะ
อันนี้คือเราจะเอายังไง
สุนะอยู่ไหน
จะให้ใครวิ่งไปหรือยังไง
บุกเลยบุกเลย
บุกยังมาพร้อมยัง
เดี๋ยวผมวิ่งผ่านไปตรงไปเลยนะผมวิ่งตรง
ทำใจเลยคนแรกโดนอยู่แล้ว
จำไว้อย่างเดียวเลยนะ จำไว้อย่างเดียวเลยคืออย่าอยู่ที่มุมไหนลงไปแล้วลง
ลง
เนี่ยลงไปแบบลงไปตัวติด
เออลงที่สุดอย่าอย่าลง
ลงไป
แค่ที่บันไดอย่ากลัวตายอ่ะง่าย
ไอ้ taser แม่งก็ตั้งหน้าตั้งตารอจัดอ่ะ
ไปไอ้ยอสุนะเสร็จอสุนะเงียบ
เอออสุนะ
อสุนะ
พร้อมยัง
กลางโลก
ยัง
เปิดก่อนเลยเปิดเลยถือโล่ลงมาเลย
พร้อมผมจะวิ่งลงไปแล้วนะ
พร้อมยัง
ฮัลโหล
เสกคอย support นะเสก
รู้แล้ว
เพื่อนลงมาเสกยิงเลย
ผมจะลงรถแล้วยิงไอ้นี่ก่อนเลยอันดับแรกอ่ะ
พี่พี่ตอน
พวกเดี๋ยวผมเข้าที่สามให้
เดี๋ยวเพิ่งนะผมเอาโต๊ะนี้เข้าข้างในก่อนเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งนะเอาโต๊ะนี้เข้าข้างในก่อนมันบังผมวะ
เสกเสกเสกพร้อมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงรถนี่มันบังผมไงนะ
ถ้ามันลุมยิงพวกผมอ่ะพี่ค่อยลง
ได้
ถ้ามันลุมยิงโอเคเดี๋ยวใครจะเข้าก่อนนะไม่มีใครเดี๋ยวผมเข้าก่อนเลยนะเดี๋ยวอัศนะเข้าไป
ถือโล่เราวิ่งวิ่งคือวิ่งลงมานะไม่ไม่ต้องสนใจแบบว่าเล็ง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 ไม่ต้องเล็งนะวิ่งลงมาสวนเลยถ้าเผื่อมัน taser มันยิงพลาดคือมันจบอะแค่นัดเดียวมันต้อง reload เพื่อนเราจะได้โถมลงมาแล้วอย่าไปออกตรงบันไดอะใช่ปะ
มามามา
เดี๋ยวมันมีลงไปลงไปเดินตามอาสุนะไปเอาติเลย
เอานะเอานะ
หนึ่งสองลุย
วิ่งอาสุนะอย่าอย่าอย่าดึงยิงดิไปก่อนไปก่อนตรงนี้
ออกมาเลยออกมาเลยเสกยิงเลยเออเอออย่างนั้นแหละโอ้เสกไม่เอา
ไม่ตายวะไม่ตายไว้เฮีย
ตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้ข้างไอ้โอ้โหแรกโอ้โห
ตายสองตายสองตายสอง
โอ้หมดเลยโอ้แล้วชับเป้า
แค่นี้
แค่นี้
จำไว้จำไว้ทำแค่นี้อย่าลังเล
ลังเลอะไรมากอ่ะ
ชุบชุบผมก่อนนะผมตายอยู่ใจเย็น
ชุบเพื่อนตำรวจชุบชุบเพื่อนตำรวจชุบเพื่อนตำรวจอย่าเพิ่งคุยกับเขาอย่าเพิ่งคุยกับเขา
แค่นี้
แต่ไม่มีอะไรอ่ะถ้าเราไม่กังวล
ดูข้างบนดูข้างบนไม่ต้องปิดนะเห็นปะสวยเห็นปะผมชุบละ
เฮ้ยข้างนอกวงเหมือนมีรถนะ
ปล่อยมันปล่อยมันมันต้องสนใจมันต้องสนใจข้างนอกวงยิง
เราชุบเพื่อนตำรวจแล้วก็
เราชุบแดกแดกทุกคนทุกคนฟังผมคนทุกคนฟังผมผู้ใหญ่ต้อมเก็บโล่เก็บโล่ทุกคนเก็บโล่แล้วแดกมือไว้อุ้มขออุ้มก็ได้ไม่ต้องแดกขออุ้มขออุ้มไม่ต้องแดกขออุ้ม
ยึดของก่อนเลยยึดของก่อนเลย
ยึดของก่อนยึดของก่อนเออใช่
ยึด
ยึดไปเลยยึดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมยึดช่วย
ขออนุญาตคนตัวยึดใบขี่ด้วยยึดใบพกอาวุธด้วยยึดให้หมด
ฮัลโหล
ใบแก๊งใบพกอาวุธ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตยึดใบ
ขออนุญาตคนตัวนะขออนุญาตยึดของกลางนะ
ขออนุญาตพกใบขออนุญาตยึดใบพกอาวุธนะ
มาพกมายึดโล่หน่อยมายึดโล่หน่อย
ผมยังไม่ได้ชุบเลยนะ
ขออนุญาต
อาชนะหน่อย
บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีคนตัวพี่
ขออนุญาตยึดใบพกอาวุธขออนุญาตใบแก๊งนะขออนุญาตยึดนะ
ไม่ใบแก๊งอย่าไปยึดที่สอนอยึดใบพกอาวุธก่อน
อ่ะขออนุญาตยึดใบพกอาวุธนะไม่ใช่มีแค่ใบพกอาวุธยึด
ทัลลี่ขออนุญาตคนตัวหน่อยนะ
เอ่อใครก็ได้ใจดีชุบผมหน่อยดิผมนอนตายตรงบันไดอ่ะ
มีมีไหมผมหมดแล้วยึดเลยยึดเลยมีมั้ง
เดี๋ยวชุบให้
ยี่สิบแปดดัน
ตรงบันได
ขออนุญาตยึดใบพกอาวุธนะครับ
ขออนุญาตคน
ขออนุญาตยึดใบพกอาวุธนะไอ้ทัลลี่ยินเปล่าขออนุญาตยึดใบพกอาวุธนะ
ขออนุญาตยึดใบพกอาวุธนะฮะ
เดี๋ยวมันจะเกิดเดี๋ยวมันจะเกิดนะดูไว้
อ่า
เอ้าทำไมไอ้นี่หายไป
มือเลี้ยงคนเลย
ทำไมหายไปหนึ่งอ่ะอ๋อนี่
เอ้ย
ครับขออนุญาตนะอย่าคนตัว
เอ้ยทุกคนทุกคน
ขออนุญาตยึดของกลางนะฮะ
ฟังผมนะ
ปาเต้อย่ายึดปาเต้ของผมปาเต้
ฟังผมนะ
ขออนุญาตของกลางนะ
ปาเต้ของผม
เสกฟังก่อนของของเพื่อนของเพื่อน
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของเพื่อนตัวมันไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมรู้แล้วผมรู้แล้วอันเนี้ยไม่มีละ
กี้ขึ้นปาเซ่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมรู้แล้วเมื่อกี้
ตัวใครไม่มีโล่บ้างอ่ะมายืมโล่ตัวนี้หน่อยครับ
ตัวไหนตัวไหน
ต่อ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 เนี่ย
แม็กดีผม
โอเคเนาะเรียบร้อยนะฮะชิวๆนะงานนี้
เราส่งใจมือนะ
คนไหน